เอานะครับ วันนี้เราจะมา บอกเทคนิคการหาเหรียญแมวนะครับ โดยของผมก็จะมีตัวหลักนะครับ ที่เล่นก็คือตัวธนูนะครับ1ตัว แล้วเทคนิคของผมก็คือการเน้นสร้างตัวละครนะครับ เป็นตัวเด็กขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเขาจ้างนะครับ ผมก็สร้างเต็มเลยนะครับ การหาเหรียญแมวก็คือง่ายๆครับ คือให้เขาจ้างโดยที่เก็บเหรียญโปลิงให้มันครบนะครับ แล้วทุกๆวัน เราก็สามารถเก็บเหรียญแมวได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเข้าไปในตัวละครเด็กตัวแรกนะครับผม อันนี้ยังมีคนจ้างอยู่นะครับ ก็ดูว่าเก็บเหรียญแมวได้เท่าไหร่ 211 เหรียญอันนี้เรากดเข้าไปรับรางวัลนะครับ แล้วก็มาดูว่าเหรียญแมวครบ 500 เหรียญไหมอันนี้ไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบ 500 เหรียญ แล้วก็เข้าไปอีกตัวละครนะครับ อันนี้ก็เราก็ปล่อยให้เขาจ้างไป อันนี้ก็ยังจ้างอยู่นะครับ อันนี้มี 432 น่าจะครบแล้ว มีทั้งหมด 800 นะครับ เราก็มากดสร้างตรงนี้ อันนี้ทุกคนน่าจะ ทำกันนะ ถ้าทำกันมันเหมือนได้เหรียญแมวฟรีๆนะครับ ก็กด ครับ เพราะเหรียญแมวมันจะเป็นเหรียญที่มันผูกกันทั้ง ID นะครับ ของแถมก็คือ RO Point ด้วยนะครับ แต่ RO Point ไม่ได้ผูกทั้ง ID นะครับ RO Point ผูกแค่ตัวละคร เราก็สามารถ ซื้อของ ใช้ RO Point ครับ ซื้อของในตลาด เอามาปั้นตัวเด็กได้ แล้วให้ตัวเด็กมีคนจ้างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่มีคนจ้าง แต่ก็ไม่แน่ เพราะบางทีตอนช่วงที่เราเข้าเกมมานะครับ คนอาจจะเลิกจ้างไปแล้ว นี่ไง มี181เหรียญ ยังไม่พอนะครับ ขาดอีก4เหรียญ จริงๆ4เหรียญเก็บแป๊บเดียวครับ หาแบบง่ายๆนะครับ การเลี้ยงหมู น่าจะง่ายสุดนะครับ หา monster ที่เป็นตัวเล็กนะครับ ตีง่ายๆ แล้วก็ให้ตัวเด็กเราเนี่ยตี เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาผสมเหรียญ โบลิ่งแหละ ตัวเด็กผมก็จะกด BP ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะครับ โดยที่ก็จะกด ให้เหลือแต่อาวุธอย่างเดียว นะครับ คือเน้นให้เขาจ้างไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มเงิน แต่เราก็ต้องทำเกี่ยวกับของอาวุธ ให้ทางฝั่งคนจ้าง เหมือนไปทำให้มันเป็น one hit kill ให้ได้ครับ ไม่ one hit ก็ two hit นะครับ 496 497นะครับ โดยค่าสถิติที่ผมเก็บมานะครับ ตั้งแต่ปั้นตัวเด็กมานะครับ ก็สามารถเก็บเหรียญแมวได้วันละประมาณ ถ้าตีเป็นทั้งวันนะครับ เช้าเปิดทีตื่นมาเช้าเปิดทีหนึ่งแล้ว ปล่อยให้เขาจ้างไป ตอนเย็นเปิดทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 400-500 เหรียญนะครับ แล้วแต่ดวงด้วยครับบางวันแบบเปิดกล่องมาได้ 20 เหรียญแมว บางวันได้บางกล่องได้ถึง 40 เหรียญแมว บางกล่องก็ไม่ได้เลยก็มีนะครับ ก็โดยค่าเฉลี่ยประมาณ 300-400 ครับ 300-400 เหรียญต่อวัน รวมตัวหลักด้วยนะครับ เหรียญแมว ตัวหลักก็เปิดกล้องเหมือนกันนะครับก็บางทีก็ให้เขาจ้างนะครับ ก็มาเปิดกล่องเหมือนกัน เหลืออีกเหรียญเดียวนะครับโอเคเหรียญโกลิงครบแล้วนะครับผม ก็มาสร้างกล่องเหรียญแมว แนะนำนะครับเข้ามานะครับก็ ให้เคลียร์โกดังด้วยนะครับ เราก็เปิดเหรียญแมว ว่าได้ไหมเนี่ย ได้20เหรียญนะครับอันนี้ ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งอันนั้นก็เป็นข้อดีสำหรับเรานะครับก็คือเปิดกล่องเหรียญแมวแล้วได้หมวกโบลิ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปถัดไปนะครับผม แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นการรีเช็คด้วยนะครับว่ามันมีการจ้างไหมบางครั้งนะครับ ตัวละครของเราอ่ะ มันโดนเลิกจ้างไปแล้วหรือว่ามันไม่มีการจ้างนะครับมันก็เหมือนเข้ามาในระบบ แล้วก็กดลงทะเบียนจ้าง เพื่อให้ว่าทางชื่อของเราอะครับชื่อของตัวละครของเราอะครับ มันไปอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ มันน่าจะเป็นระบบมันแหละครับอันนี้มี500เหรียญ ไม่งั้นมันจะไม่มีคนจ้างทั้งวันเลยถ้าเราไม่มารีเช็คนะครับเราก็ต้องอาจจะเข้ามาดูบ้างว่าเอ้ยมีคนจ้างไหม ถ้ามีคนจ้างก็โอเคก็ปล่อยไปแต่ถ้ามันไม่มีคนจ้างกดเข้ามา แล้วก็กดลงทะเบียนแล้วก็ออกครับ เหมือนชื่อในระบบมันจะรีอะครับรีให้มันไปอยู่อันดับต้นๆพอมีคน search เรียกรวมกลุ่ม ตัวละครเราก็จะ ได้เข้าไปร่วมกับเขาครับ อันนี้ก็ได้10เหรียญแมวนะครับ อันนี้มีคนจ้างนะครับอยู่ที่600เหรียญ จะดูผลรวมว่า ทั้งหมดโอ้อันนี้มี พันกว่าเหรียญนะครับสร้างได้2กล่อง อันนี้2กล่องเปิดได้20เหรียญนะครับ โดยจากที่ผมเล่นมานะครับ ตามที่ผมรู้นะครับ ดูแล้วอาชีพที่จะมีคนจ้างเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นแค่2อาชีพนะครับ ก็จะเป็นธนู กับทางฝั่งวิสาทนะครับ ส่วนอาชีพไนท์ พาลาดินนะครับ หรือว่า อาชีพโจรทั้งหลายนะครับ ดูเหมือนแล้วว่าจะไม่ค่อยมีคนจ้าง เนี่ย อันนี้ก็มี718เหรียญ อันนี้แดนเซอร์นะครับ อันเนี้ยได้20เหรียญแล้ว นะครับ เปิด1กล่อง คือมันเหมือนมันเป็น ทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ เพราะว่าเหรียญแมวก็มีความจำเป็นอยู่เหมือนกันใน Secret Shop หรือว่าการซื้อของอะไรต่างๆนะครับ แต่อันนี้ 455 แต่อันนี้ผมคงไม่เก็บ เดี๋ยวปล่อยให้เขาจ้างต่อไปนะครับ แล้วก็ค่อยมากดรับ แล้วก็เข้าตัวละครหลัก ตัวละครหลักผมกดรับไปแล้วนะครับ ผมได้มา2กล่องตอนนี้ผมแค่ไป รับ เหรียญแมวจากตัวละครอื่นๆนะครับไปเช็ค ว่าเหรียญโปลิงครบไหมถ้าครบก็สร้างกล่องขึ้นมาแล้วก็เปิดสุ่มกล่องเปิดสุ่มรวมไปเลย500เหรียญนะครับแล้วก็เปิด ลุ้นเหรียญแมวว่าได้เยอะหรือได้น้อยนะครับ ก็ดูเหมือนแล้วก็เกือบ100นะครับ ในการเปิดครั้งนี้นะครับ แต่เราก็จะรอว่ามันก็จะเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นบางทีก็เปิด3เวลาก็คือ เช้าตื่นมาเช้าดูว่ามีคนจ้างไหมแล้วก็เคลียร์เหรียญโบลิ่งแล้วก็รวมกล่องแล้วก็เปิด พอตอนเย็นทำงานเสร็จปุ๊บเลิกงานปุ๊บก็เปิดเข้ามาแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือตอนประมาณสัก 4-5 ทุ่มก่อนที่เราจะนอน เราก็มาเปิดอีกทีหนึ่ง แล้วก็รวม นะครับ มันก็จะตกเฉลี่ยประมาณ ก็300บ้าง400บ้าง บางวันก็ได้น้อยกว่า300ก็มี นะครับแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่ว่าเราจะได้มีเหรียญแมวเอาไว้ซื้อของใน Secret อันนี้ นะครับ เพื่อมีการ์ดดีๆมาเพื่อเก็บไปเก็บมามี มีดพิษมา มีกระทาไฟมานะครับเราก็สามารถใช้เหรียญแมวนะครับซื้อและก็เอาไปตั้งขายได้ นะครับ อันนี้ถ้าสมมติการ์ด3ดาวเราจำเป็นต้องใช้ไหม หรือว่าการ์ด4ดาวมาเราจำเป็นต้องใช้ไหมแต่ของผมผมรอการ์ดหมา แต่ไม่ใช่การ์ดหมาน้ำตาลนี้นะครับ ก็500เหรียญแมวนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมรอก็คือจุ นะครับจุติ ก็ รอ นะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมรอนะครับที่ผมจะซื้อนะครับก็คือ ตัวนี้ กล่องนี้ครับ บางวันผมก็ซื้อบางวันผมก็ไม่ซื้อที่ซื้อผมก็คือมาเก็บ point RO point ครับก็คือหนึ่งเลยก็คือเราไม่สามารถใช้เหรียญ on buff ซื้อได้ ซื้อ point อันนี้ได้นะครับเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิก on buff นะครับไม่ได้ซื้อพาร์ทไว้ ก็ เน้นอย่างเดียวก็คือซื้อใบบอสมาตีแต่กล่อง101อันเนี้ย กาชาตัวเนี้ยครับมันมีข้อดีก็คือมันการันตีให้ ใบบอส 5 ใบ นะครับ อย่างน้อยเราก็ตีค่าเฉลี่ยแล้ว ถ้าสมมุติเราไปด้านโหดๆด้านสูงๆนะครับ แล้วก็เรียกรวมผลนะก็ตกอยู่ประมาณอยู่ที่5 point 5 point RO point นะครับ ยังมีการลุ้นเกี่ยวกับของ 4 ดาว แล้วก็ยังมีการลุ้นเกี่ยวกับเรื่องตัว ของ นี่ครับ Star Crystal โดยค่าเฉลี่ย Star Crystal ก็จะประมาณสัก 15 ตัวน่าจะ drop ทีหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้นะ แต่ตามท่านอื่นได้ผมไม่มั่นใจนะครับ และอีกอันก็จะบางทีถ้าเหลือก็ซื้อ MVP Boss อันนี้แทนอีกอันหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็จะจบเกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญแมวแบบง่ายๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาคือสร้างตัวละครนะครับ แล้วก็ให้มีคนจ้างก็แนะนำนะครับอย่าไปอาชีพอื่นกลับไปเน้นธนู กับวิสาดนะครับ แล้วก็ทำ damage ให้เขาหน่อย สร้างอาวุธให้เขานิดนึงเพื่อให้คนนะครับที่จ้างเราไปครับ ไปฟาร์มได้ง่ายๆครับ เอาตัวเราไปฟาร์มได้ง่ายๆครับผม อันนี้ก็ขอจบ การแนะนำเพียงเท่านี้ครับผม